อาจารย์
ครับผม
คุณเอนี่เป็นอะไรมาครับ
อ่าตอนแรกก็เลยดีฮะ
ครับ
อาบน้ำ วันที่เก้า
อืม
วันวันที่เก้า อาบน้ำเสร็จก็จะมากินข้าวแล้วปากเปรี้ยวเลย
อืม
อยู่แล้วเปลี่ยนขึ้นมา
พออยู่ๆอยู่ๆแล้วก็เป็นขึ้นมาเลย
ครับ ครับผม
ကချိုးပြီးတော့ ဟိုတဲ့ဟိုပြီးထမင်းစားမယ်လို့တဲ့ခါကျတော့ ဟိုက
อ๋อ
เป็น
อยู่ๆแล้ว แกจะมาเมืองไทยวันที่สิบ
อ่าฮะ
วันที่เก้า ตื่นเช้ามาอาบน้ำ อาบน้ำแล้วอยู่ๆแล้วเสร็จแล้วก็จะมากินข้าวแล้วก็
เป็นเลย
ปากเลยเปรี้ยวเลย
โอ้แสดงว่าเส้นโลหิตในสมองแตกความดัน
ความดัน
น่าจะเป็น
อ๋อ
เส้นเลือดไม่แตกเลยนะ
ไม่ไม่แตกใช่ไหม
หมอบอกว่าไม่แตกไปหาหมอมาแล้ว
เออ
สมองไม่เป็นไรเลยเส้นประสาทที่เจ็ดบวม
เออ ได้ คุณเอได้ไปได้ได้ได้ไปหาหมอได้พบพบหมอแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับผม
แพทย์หมอว่ายังไงบ้าง
แพทย์หมอบอกว่าโรคอะไรเส้นประสาท
ကြောရမယ်
ที่เจ็ดที่หก อักเสบอ่า
เส้นประสาทที่เจ็ดอักเสบใช่ไหมเส้นก็เลยทำให้บวมเงี้ย
อักเสบ ครับผม
อืม มันเป็น สาเหตุเริ่มต้นที่จะเป็นอัมพฤกษ์นะ
ครับ ครับ
เริ่มปากเบี้ยวเริ่มปากเบี้ยว เอ่อ คุณอูเอเป็นมาเป็นมา ได้กี่ปีแล้ว
เพิ่งเป็นเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
โอ้พรุ่งที่เก้าที่
ที่เก้าที่ผ่านมาที่เร็วๆนี่ฮะอ่ามีมีนาเนี่ยฮะ
ที่ผ่านมานี่เหรอ โอ้ งั้นจิบจิบ
ครับเจ็บ
<laughs> งั้นจิบจิบเพราะเส้นประสาทยังไม่ตาย
ห้าวันเองเพิ่งห้าวัน
เพื่อแค่ห้าวัน
ห้าครับ
อาการจะขึ้นจะนั่นแล้ว
ครับ
คือคุณคุณคุณเอ
ฮะ
ได้ได้ดื่ม
ပူလာတော့
เอ้ยปูแดง
อ่าเริ่ม
ပူလဲ
โอเค
แล้วเริ่ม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 จะขึ้นที่ที่หัวที่หัวเอออาจารย์
ပူလဲကောင်း ဖြည်း ဖြည်းဖြည်း နောက်
ครับผม
เพิ่งจะคุณเอนี่เพิ่งจะเพิ่งจะเป็นมาได้แค่
ห้าวันฮะ
ห้าวัน
ครับผม
แล้วก็ อาจารย์ก็เลยพาเข้ามาที่
พอดีเมื่อคืนมาหาผมที่บ้าน
อ่าฮะ
ผมมาเห็นอาการแบบนี้โอ้ ไม่ได้แล้ว
ถูกเลยถูกถูกตรงถูกถูกจุดเลย
ถูกจุดผมเลย ครับเดี๋ยวผมต้องต้องพามาเซ็นเวิร์ดให้ได้
อืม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 
ครับ
อืมอาจารย์ลองถามคุณอูเอหรือว่าช่วงที่เขาเป็นเนี่ยช่วงที่เขาเป็นอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เอ่อ เขาได้ รับความทุกข์ทรมานแค่ไหน
อ๋อ
ความลำบากในการที่จะเคลื่อนไหวร่างกาย
ရေချိုး ပြီးဟိုက ပါတချမ်းစောင်းပြရတယ်ဘယ်လိုခံစားရလဲတဲ့
ဟုတ်ကျွန်တော်အဲ့တော့သိလိုက်ဘူးကျွေးစားမှသိတယ်
อ๋อตอนที่มากินข้าวถึงจะรู้ว่าเป็นปากเปรี้ยว
อ๋อคือคือคือตอนแรกก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองปากเปรี้ยว
ไม่รู้เลย ครับ
แต่พอกินข้าวปั๊บนี่
เอาละอืมอาการออกเลย
เออ
အဲ့ဒါဆရာဆရာသမီးမေမေကဆရာဝန်တော့
ဟုတ်ကဲ့
သူ့လမ်းခေါ်ပြီးတော့အခုဒီလိုဖြစ်နေလာကြည့်ပါဦး
อ๋อ
အဲအဲ့ဆိုတော့သူဆရာလေးမေးပြီးတော့ဆေးထိုးရတယ်
อ๋อ
อืมอืม
พอดีโทรไปหาลูกสาวลูกสาวก็เลยหลานสาวเป็นหมออยู่
อ๋อลังสา เออเออ
แล้วโทรมา มาเห็นเข้าแล้วก็
อืมอืมอืม
ฉีดยาให้ฉีดยาให้
อืมจุดจะให้อืมที่อาจารย์ให้เซนซามิโนกับเซนโปโรไปเนี่ยเอ่อให้ยังไงครับ
ครับ ครับ ให้อันนี้ไปแปดเม็ดครับ
แบบเซนโปโรนะ
แปดเม็ดเต็มบอลลูครับ
เซนโปโร
ให้ได้ไปสิบช้อนฮะ
เออเซนซามิโนสิบช้อน
ครับเจตมิโนสิบช้อนฮะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ถามครูเอดูว่าตอนนี้อ่าที่ดื่มเซนซามิโนไปสิบช้อนกับเซนโปโรไปแปดเม็ดเนี่ย
ครับ แปดเม็ด ครับ
เกิดความรู้สึกยังไงบ้างปฏิกิริยาภายในฮะปฏิกิริยาภายใน
ဆေးသောက်ပြီး အတွင်းထဲမှာဘယ်လိုခံစားရလဲတဲ့
ဦးနေ
ร้อนมาร้อน
ร้อนร้อน
ဒီဒီ ဒီရောနော်ဒီ
อ่าเนี่ยมือ
ပူ လာဟုတ်တယ် နီလာ
อืม
ชามาร้อนมาร้อนเป็น
อืม อาจารย์อาจารย์อาจารย์ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าที่มันร้อนขึ้นมาเพราะตอนนี้คือเซนซามิโนกำลังเข้าไปสำรวจ
အာ အခု ပူလာတာ
แล้วก็จะเริ่มจะบำบัด
အာအခုပူလာတာ
ဟိုလေ
ဟိုကအလုတ်အာဆေးအလုတ်တလုတ်ပဲ အထဲထဲ မှာလေကိုခံ ထဲမှာလွတ်
တေး ကြောတွေ တေးကြောတွေ ရှောက်တယ်
အာ
อืม
အလုတ်လုတ်နေတယ်အာအဲ့ဒါဖြစ်တဲ့ကြောင့်ပူလာတဲ့อืม
ဘယ်လိုလဲဟို
อืมมันจะเริ่มขึ้นจากที่หัวก่อน
ဟုတ်တယ်
အာနောက် ကောင်းတက်လာ
จะเริ่มขึ้นจากที่หัวแล้วมันจะไล่ลงมาเรื่อยตาม
ကောင်းအဲသူပြတက်လာမယ်
หูแดงครึ่งหนึ่ง
အာ
ขาวครึ่งหนึ่ง
အာ
นะ <laughs> คือเกี่ยวกับ
နာတစ်ဖက် တခြားနေတခြား ဖြစ်
เกี่ยวกับอาการเส้นเลือดใน
နာ
ဘယ် ကပြော
สมอง
အာ နာဟုတ်ပဲနာ
อืม อืม
ဒီကနေ
ဟုတ်တယ်
ဒီ ဘက်နေ
อืม
ရောရှိတယ်
ကောလုံး နေဟုတ်တယ်ကောလုံးနေတယ်
อืม
အာ
อืมโอ้นี่ด้านด้านนี้แดง
အာแดงจ้านะ
แดงทั้งทั้งทั้งหมด
อืมครับ
เอ่อ รู้สึกว่าอยากจะง่วงไหม
အိတ်ချင်လား အိတ်ချင် မငေါ
ยัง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 ไม่รู้สึกใช่ไหม
ခြေတော့လေ
အထိုးတယ် လို့ပေါ့နော်အပေါက်ပေါက်ပြန်တစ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 ်အဲ့လို ဖြစ် ခံစား
อืม มันเริ่มขับมันเริ่มขับสารพิษต่างๆออก เหตุการณ์ที่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนอกจากตาที่ ที่ครึ่งชั่วโมงก่อน เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วส่วนอื่นเป็นยังไงบ้าง
ဆေးသောက်ပြီးတနာရီခွဲလောက်မှာအထဲထဲမှာဘယ်လိုခံစားရပြီမျက်လုံးကြည်ရအစတခြားဟာပါပါထူးခြားတယ်
နည်းနည်းရာကြီးရာကြီးဖြစ်လာတာ
คัน
ง่ายคัน
คันมา
จะคันตามผิวจะคันอยู่คือคือคือ
คันกันผิวอ่าใช่ ครับ
ตอนนี้ไอเซนโนมันขับพวกพิษต่างๆออกจากร่างกายเบาลงเพราะตอนตอนตอนนี้มันเริ่มเริ่มคลายแล้วเอ่อลิ้นที่ปากที่เบี้ยวอยู่รู้สึกคลายขึ้นไหมหรือว่ายังไง
อ๋อตัวหัว อ่า ครับ ใช่ไม่เปรี้ยวละล่ะ
ရှားတော့ကျွန်တော်အစကကောင်းတယ်လေ
อ๋อลิ้นไม่ไม่เท่าไหร่อ่า
ไม่เท่าไหร่
อ่าปากเนี่ย
เออคือคือคือตรงนี้ยัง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 นั่นอยู่แต่ว่าผมผมมีความมั่นใจอยู่อย่างนึงว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆอาการอาการเขาทุเลาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่อย่างอย่าง အမြဲတမ်းသုံးတော့မယ်ဆိုရင်သေချာပေါက်ပျောက်ကိုပျောက်မှာ
เพราะเพราะว่าเขา เพิ่งจะเป็นมาแค่ห้าวัน
ห้าวันอ่าใช่
คือเส้นยังไม่ยึดเส้นยังไม่ตรึงเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซนซามิโนไม่ว่าจะเป็นเซนโปโล
ครับ ครับ
เซนโปโลนี่ก็คือ น้ำมันพืชสกัดเย็น
ถ้ามันพืชอืมสกัดเย็น
เก้าชนิดที่รวมอยู่ตรงนั้นมันเป็นสมุนไพรล้วนๆ
ကိုမျိုး ရှိတယ်အဲ့ဒီငါးကြီးကြီးယူငါးကြီးမဟုတ်ဘူးဟိုအရေးပြောတော့တဲ့ဟာလဲဟိုကယိုးဒယားဘယစီနဲ့ကိုရီးယားဘယစီနဲ့ပေါင်းပြီးလောက်ထားတာ
อืม
စက်တယ်ဟာ
เพราะฉะนั้นไอ้การบำบัดการบำบัดการซ่อมแซม เอ่อสิ่งต่างๆพวกนี้ในร่างกายเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง
သူကအထဲထဲဟိုကဆဲတယ်ဟိုပြန်ရှင်တောင်တော့နည်းနည်းအချိန်ယူရလောက်အာလောက်မှကြားမှာပျောက်မှာ
หลังจากที่เราได้ให้ <coughs> เซนซามิโนกับเซนโปโลกับคุณเอไป คุณเออาการที่มันเกิดขึ้นกับคุณเอก็คือตา ตาที่คุณเอบอกว่า จากที่เคยมองเบลอ ก็สามารถมองได้ได้ชัดเจนแต่ว่าอาการอื่นๆก็ยังก็ยังก็ยังไม่ไม่แสดงผลอาการเท่าไหร่ แต่ว่าจะรู้สึกว่าข้างในมันร้อนแล้วก็ตามผิวหนังจะคันยิบยับนะ ซึ่งซึ่งจากการที่เราคาดการเอาไว้ว่าคือคุณเอจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เซนซามิโนกับเซนโปโลนี่อย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าของเรานี่มันเป็น พืชสมุนไพร มันต้องใช้ระยะเวลาในการในการบำบัดในการซ่อมแซมในการซ่อมแซม แล้วมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น